สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิศารัตน์ จ่าบุญ รหัสนิสิต 65011212015 ค่ะ Vocab ที่อาจารย์เลือกให้มา 50 คำ ก็จะทำการอ่านและแปลดังนี้ค่ะ Accurate แปลว่า ถูกต้องหรือแม่นยำ Accuse แปลว่า กล่าวหาหรือกล่าวโทษ Acquire แปลว่า ได้รับ หรือได้มา Afford แปลว่า สามารถจ่ายได้หรือมีเงินพอที่จะซื้อ หรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ Aggressive แปลว่า ก้าวร้าวหรือรุกราน Alter แปลว่า เปลี่ยนแปลง Appropriate แปลว่า เหมาะสม Approval แปลว่า อนุญาต หรือการอนุมัติ Ashamed แปลว่า รู้สึกละอายใจ หรือรู้สึกอับอาย Barrier แปลว่า สิ่งกีดขวางหรืออุปสรรค Capable แปลว่า มีความสามารถหรือมีศักยภาพ Challenge แปลว่า ท้าทาย Circumstance แปลว่า สถานการณ์หรือปัจจัยแวดล้อม Confidence แปลว่า มั่นใจหรือมีความเชื่อมั่น Confusing แปลว่า สับสน Crucial แปลว่า สำคัญอย่างยิ่งหรือจำเป็นอย่างยิ่ง Critical แปลว่า สำคัญ หรือมีผลกระทบต่อผลลัพธ์ Depressed แปลว่า ซึมเศร้า Desperate แปลว่า สิ้นหวัง หรือหมดหนทาง Dramatic แปลว่า มีอารมณ์รุนแรง Enthusiastic แปลว่า กระตือรือร้น Hesitate แปลว่า ลังเลหรือชักช้า Horror แปลว่า กลวง Horrible แปลว่า น่าสยดสยองหรือน่ากลัว Justify แปลว่า พิสูจน์ให้เห็นเหตุผล หรืออธิบายให้ฟัง Mysterious แปลว่า ลึกลับ Observation แปลว่า การสังเกต Obligation แปลว่า หน้าที่ หรือภาระผูกพัน Obtain แปลว่า ได้รับ หรือได้มา Occasionally แปลว่า บางครั้ง Offend แปลว่าทำให้ขุ่นเคืองหรือทำให้ไม่พอใจ Opponent แปลว่า คู่ต่อสู้หรือคู่แข่ง Owe แปลว่า เป็นหนี้ Permanent แปลว่า ถาวร Phenomenon แปลว่า ปรากฏการณ์ Pursue แปลว่า ไล่ตาม Reputation แปลว่า ชื่อเสียง Terrible แปลว่า น่ากลัว หรือเลวร้าย Therapy แปลว่า การรักษาหรือการบำบัด Threaten แปลว่า ขู่หรือคุกคาม Trial แปลว่า การพิจารณาคดีหรือการทดลอง Trouble แปลว่า ทำให้เดือดร้อน Ultimately แปลว่า ท้ายที่สุดหรือในท้ายที่สุด Urge แปลว่า กระตุ้นหรือเร้า Venue แปลว่า สถานที่ Visual แปลว่า เกี่ยวกับการมองเห็นหรือมองเห็นได้ Vital แปลว่า สำคัญหรือจำเป็น Wealthy แปลว่า ร่ำรวย Whisper แปลว่า กระซิบ Portrait แปลว่า ภาพเหมือนคน